หลายสำหรับจักรยานที่มีขาปันนะครับ สวัสดีครับ ผมประมวลคนหนองตูมสำนึกในบุญคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติรับชมช่องประมวลคนหนองตูม ผมสิพัฒนาคลิปให้มีคุณภาพ เพื่อให้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกต่อไอ้เรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ สิมาไอ้ เบิ่งข้อดีของจักรยานรุ่นนี้ครับที่มีบันได ที่มีนั่นบันไดปั่น ว่านเวลาเฮาแบตเบิดเวลาเฮาแบตเบิดนะครับนะ มันนี่ขึ้นเนินมันนี่ขึ้นนั่นได้บ่ สำหรับคลิปนี้ผมมาทดสอบว่านั่น ไอ้ จักรยานรุ่นนี้มันนี่ปั่นจังได มันนี่ไอ้ซอยในการใน ได้บ่ซอยในการนั่นขี่ขับขี่ได้บ่ เวลานั่นแบตออนเวลาขึ้นเนินนะครับเนาะ ไปครับผมไปลองกันเลยครับ ทางลาดชัน ทางมาลาดชัน นี่ครับผมเมืองบรรยากาศมีมีข้างนี้มีอันในสวนไผ่ก็เจ้าสวนไผ่ ก็เจ้าปลูกไว้ขาย ไผ่นอไผ่นอไม่นี่ ดูแพงๆนะครับ มาดู โอ้ทางลงลาดชันครับ ทางลงลาดชันมาก นี่ครับ สองด้านข้างนี่มีแต่ป่าไผ่ พระเจ้าอันเฮ็ดสวน ไต้หวันก็มีเฮ็ดสวนด้วยกัน นี่นี่ เป็นอันเทิงภูครับเทิงเขา มีป่าไผ่นะเจ้า โอ้มีหอดปลูกผักปลูกหยังคือกัน นี่นะครับผมบรรยากาศ อยู่เทิงเขาของไอ้ เมืองไต้หวันก็มี ตึกที่บ่แม่นตึกสูงก็มี วันว่าที่มีแต่ตึกสูง นี่ครับผมทดสอบ ตอนนี้แล่นได้สามแปด สามเจ็ดสามแปดขึ้นโน่นครับขึ้นเนินแล่นได้สามเจ็ดสามแปด ถึงโน่นครับโอ้ สุดยอดครับ ปันขาเอ็น ปันซอยวะ เป็นอะไรที่ฟัง นี่แหละครับผมเป็นทางเป็นอุโมงค์ ถึงมา สำหรับทางชนบท มา ระยะครับ ซอย ข้าว เข้ากัน ซอยได้หลายสำหรับ ระยะนี้มีขาพันนะครับ เอาครับผม คลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ขอไอ้คนละไลค์คนละแชร์กด subscribe ช่องประมวลคนหนองตูมเนี่ยนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้ไว้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีก เพราะว่านั่น คลิปนี้ มาจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย